เกี่ยวกับทางด้านการที่รัฐบาลมีการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่มเติม ตรงนี้มีเหตุผลอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็มีเหตุผลทางด้านการวิจัยแล้วก็การเก็บข้อมูลนะครับมารองรับ เนื่องจากว่าตั้งแต่ที่ทางด้านองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้มีการอนุมัตินะครับให้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองแบบมีการไขว้ ชนิดนะครับ ตรงนี้ทางประเทศไทยก็ได้เริ่มมีการฉีดวัคซีนแบบไขว้นะครับ แล้วก็มีการเก็บข้อมูลมา ซึ่งข้อมูลที่ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเป็นผู้ที่ฉีดซิโนแวคเข็มที่หนึ่งตามด้วยซิโนแวคเข็มที่สองก็จะมีภูมิที่เรียกว่าต่ำกว่าการที่จะได้ฉีด แอสตราเซเนกาทั้งเข็มหนึ่งและเข็มสอง แต่ที่สำคัญนะครับผลการที่ได้เก็บข้อมูลมาก็คือว่า ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเป็นเข็มที่หนึ่งแล้วก็ไขว้ด้วยการฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สองจะทำให้ภูมิขึ้นมาสูงกว่าการฉีดด้วยซิโนแวคสองเข็มกว่าสี่เท่าเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งในการที่ณตอนนี้ประเทศไทยก็จะเริ่มที่จะมีการฉีดในลักษณะการที่ให้มีการไขว้ในส่วนของซิโนแวคเป็นเข็มแรกสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนมาก่อนหน้านี้เลย แล้วก็จะเป็นแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สอง เพราะว่ามีภูมิที่สามารถที่จะ ขึ้นได้สูงแล้วก็ป้องกัน เดลต้าได้ด้วยในในส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น